อ๋อลงมากิน ลงมากินลูก พ่อพันธุ์ชั้นดีนี่ ผักกินเลยลูก ใช้เงินใช้ทอง ลงมากินผักลูกมา หาลงมาเร็ว หาลงมา เจ้า ปีใหม่เขากิน อาหารที่ประยุกต์ให้ กินเลยลูกกินเลย โอเคหาลงมากิน เดี๋ยวขอดูไข่ น้องใหม่นี่มันไข่ตรงนี้ โอ้ ไข่ตรงนี้ เดี๋ยวจะทำให้ใหม่เฮ้ย ไข่ที่เล็กๆได้ไงเป็นไป สะดวกยังไงนี่ ฮะ มาลูกนะ มา ลงมากินผักเร็ว เร็วโดดลงมาโดดลงมาเร็วกระโจนลงมา มานี่เจ้าโต้งมันยังกินเลยนี่ นะเจ้าโต้งกิน หาลงมาลูกมา หาเร็วลงมาเร็วลงมากินเร็ว โดดลงมา โอ้แดดส่อง ฟ้าอาทิตย์อุทัย ยามเช้าๆของวันที่15 พฤศจิกายน 2566 นะครับ สวยงาม แดดแสงส่องเรืองรอง สวยงามดั่งทอง วิไลครับ หาโตมา ใส่เงินใส่ทองลงมาลูกมา ลงมากินผักวันนี้ให้อาหารผัก แหมข้าได้ ไม้ไก่กุ๊กของเจ้าโต้งมาเลย จะไปเป็น สิ่งมงคลโชคลาภมงคล นำไปซื้อหวยก็ได้โชค จับดิบจับเอาอะไรก็ได้โชคเป็นเลขมงคลเด้อ